โอเค อาจารย์เริ่มจาก create master control นะครับ อาจารย์ไปที่ create E P curve tool นะครับ option box สิ่งที่อาจารย์เลือกคือว่าเป็น linear นะฮะ อาจารย์ reset ปุ๊บจะเลือก linear นะฮะ ปิดมาเป็น linear ปุ๊บ อาจารย์เลือกที่ท่อนบน แล้วอาจารย์ก็ทำการ snap โดยการกดตัว X ค้างไว้นะฮะ อาจารย์ก็เลือกไป X คือ snap ที่ grid เนาะ พลาดโอเค แล้วอาจารย์ก็ snap ทำเป็นรูปตัวอักษร อ๋อแปลกๆเดี๋ยวก็เลื่อนทีอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน ก็จะเริ่มมึนๆเหมือนกันโทษทีครับดึกละโอเคคลิกมาเรื่อยๆ สร้างเป็นรูปลูกศรขึ้นมา อย่างที่บอกครับ enter เสร็จ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอ่า center pivot ที่จะต้องทำให้อ่าเหมือนของอาจารย์เป๊ะทำเป็นรูปอะไรก็ได้อาจารย์แค่ทำมาเป็นรูปตัวนี้นั่นเองนะฮะพอได้มาขนาดนี้แล้วแต่บังเอิญว่าอาจารย์ว่ามันเล็กไปนิดนึงอาจารย์จึงทำการสเกลเขาขึ้นมาหน่อยเนาะโอเค เมื่อได้สเกลทุกอย่างเรียบร้อยอาจารย์ไปที่ edit นะฮะ delete by type history นะครับแล้วอาจารย์ไปที่ modify freeze transformation make ทุกอย่างเป็นศูนย์ของ reset ลองเข้าไปใน perspective ของเรานะฮะ เห็นว่าลูกศรนี้อยู่ตรงกลาง โอเค ตามนั้นนี่ชื่อว่า master control enter นะครับผม ต่อมาสิ่งที่เราต้องการทำคือว่าการเอาทุกอย่างที่เรามีนั้นเข้ามาใน master control เพิ่มตัว control ทุกอย่างนะฮะอาจารย์เปิด outliner ขึ้นมา ไอเดียตรงนี้คือว่าทุกอย่างที่ไม่ใช่ polygon นะอาจารย์จะเอาใส่ตัว master control ทั้งหมด ดังนั้นอาจารย์จึงเลือกทุกอย่างจริงๆ ยกเว้นตัว body กับตัวนี่ฮะอาจารย์ body คือ polygon body แล้วก็ตัวตาซ้ายกับตาขวา ที่เหลือนี่เป็นพวก rig หมดเลย อาจารย์เลือกทุกอย่างยกเว้น master control เสร็จแล้วอาจารย์ใช้เมาส์กลางคลิกค้างนะแล้วดึงมาลงใส่ที่ master control ตอนนี้ถ้าอาจารย์เลื่อน master control เนี่ยทุกอย่างจะตามหมด ยกเว้นตัว ส่วนตัว character เนี่ยเราค่อย smooth smooth skin กับตัวกระดูกอีกทีเนาะโอเคผ่าน ต่อมานะครับสิ่งที่เราต้องการทำคือสร้าง selection set นะฮะเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเลือกกระดูกเราจะได้ไม่ต้องเลือกกระดูกนะ จะเลือกง่ายกว่า selection set ที่จะต้องการจะเลือกเนี่ยอยู่ใน นี้นะอาจารย์ต้องการจะเลือกอะไรบ้างเอ่ย spine spine หนึ่งนะฮะ neck neck หนึ่ง head แต่จริงๆถ้าเกิดว่าตามเนี้ยทีหลังอาจารย์จะเอา head ออกนั้นอาจารย์ก็เอาแค่นี้บอกเพราะขี้เกียจมาแก้ทีหลัง เราจะได้รีบทำกันไปนะก็มีแค่สี่อันนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์เลือกสี่ตัวนี้นะฮะใน outliner แล้วอาจารย์ก็ทำการสร้าง selection set ทำได้โดยการไปที่ create create set เนาะ create set quick select set ตั้งชื่อว่าชื่ออะไรใช่ไหมอาจารย์ตั้งชื่อว่า spine set enter เมื่อสร้าง spine set เสร็จนักศึกษาจะเห็นใน outliner ว่าถ้าอาจารย์ปิดไปหมดเนาะมีชื่อ spine set โผล่ขึ้นมานะฮะถ้าเราต้องการจะเลือกนะเรามาที่ edit นะฮะ quick select set spine set มันจะเลือกเฉพาะช่วงกลางลำตัวให้เราเรียบร้อยเลย นี่เลือกง่ายๆนะฮะนี่เป็นวิธีเลือกง่ายอย่างหนึ่งนะโอเค ต่อมาเนี่ยท่านตาม pdf ต่อมาเป็นการ edit edit พวกเซตนะฮะอันนี้จะเป็นการเอาตรงกระดูกหัวออก อาจารย์จะสอนนักศึกษาวิธีเอาหัวออกแค่นั้นเอง แต่ว่าชั่วโมงเร่งด่วนตอนนี้เราจะข้ามตรงนี้ไปจะทำส่วนต่อไป ซึ่งก็คือการเพิ่ม attribute twist กับ ik blend นะฮะให้กับตัว wrist control โอเค อาจารย์เลือกที่ตัว left hand control ของเรานะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ต้องการจะ add attribute ให้เขานะ อาจารย์ไปที่ edit add attribute สิ่งแรกที่อาจารย์จะใส่ก็คือชื่ออะไร twist ใช่ไหมฮะ T W I S T twist นะฮะ ให้เป็น float นะครับ แล้วมี default เป็น ศูนย์ ถูกต้องแล้ว float default เป็น ศูนย์ ค่าเตือนเป็น free freedom เป็นเท่าไหร่ก็ได้ กด add นะฮะ อันต่อมาอาจารย์จะใส่ก็คือ ik blend ik b l e n d ik blend นะฮะ ik blend นี้อ่าไม่ใช่ float ละ เราต้องการให้เขาเป็นอ่า integer integer เหมือนเป็นเป็นสวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะฮะ ซึ่ง minimum ก็เป็นเท่าไหร่ศูนย์ maximum คือ หนึ่ง และ default ปกติคือ หนึ่ง หมายถึงว่าเปิดใช้ ik จะกด add โอเค อาจารย์ทำลักษณะเดียวกันกับแขนอีกข้างหนึ่งนะฮะทำไว้เลยปุ๊บนะฮะจะเลือก right hand เหมือนเดิมฮะ twist เป็น float default เป็นศูนย์กด add นะฮะใส่ที่เป็น ik blend เป็น integer minimum เป็น ศูนย์ คือปิด maximum เป็น หนึ่ง default เป็น หนึ่ง add ปิด โอเค ต่อกับแขนข้างซ้ายนะครับ เมื่อเราใส่ค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำคือว่าเริ่มการ connect attribute อาจารย์ต้องการจะ connect สองตัวนี้เข้ากับ ไอ เค เราจะได้ไม่จำเป็นต้องนี่ฮะ เห็นไหมว่าอาจารย์ต้องการอาจารย์ต้องการที่จะ connect ตัว wrist control เนี่ย ค่า twist ค่า ไอ เค blend เนี่ย เข้ากับตัว ไอ เค ค่า twist ไอ เค blend ตรงนี้นะฮะดังนั้นอาจารย์ใช้สิ่งที่เรียกว่า connection editor นะครับผม connection editor edit the connection editor โผล่มาหน้าต่างนี้ สิ่งด้านซ้ายคือตัว control ซึ่งก็คือตัว left hand control reload left นะฮะ สิ่งที่เราจะ control คือตัว ไอ เค นะฮะ arm ไอ เค left arm ไอ เค แล้วอาจารย์เลือก reload right นะฮะ และอาจารย์ก็เลือกว่าค่า twist เนี่ยจะ control ค่า twist ใน ไอ เค ต่อมาคือค่า ไอ เค blend ในใน left hand control เนี่ยจะ control ค่า ไอ เค blend ใน left arm ไอ เค นะฮะ แล้วอาจารย์ close ไป ลองดูว่า work ไหมนะฮะ อาจารย์เลือกมา twist โอเค work อันดู หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องการเราจะสามารถซ่อนตัว ไอ เค นี้ได้ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนจะซ่อนเนี่ยอาจารย์จะมาทำด้านนี้ก่อนทำเหมือนกันนะฮะ edit connection editor เลือกอตัว right hand control นะครับ reload left คือตัว control เลือก right hand ไอ เค reload right นะฮะ หลังจากนั้น connect กัน twist กับ twist อยู่ที่ใด ที่อ่าเฮียที่นี่ twist ไอ เค blend คู่กับ ไอ เค blend เสร็จแล้วปิดไปนะเช็ค twist work ใหม่ work โอเค ได้จบ หลังจากนั้นอาจารย์ไม่ต้องการ ไอ เค อีกแล้ว อาจารย์สามารถปิดได้เลยโดยการที่ hide ไอ เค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  ปิดไปนะโอเค นั่นคือการ connection editor นะฮะ ต่อมาเราต้องการทำสร้าง selection handle selection handle เราทำเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าอาจารย์จะเลือกกระดูกตรงกลางนี้โดยที่ไม่ต้องเห็นกระดูก หมายความว่าตอน animation เนี่ยอาจารย์จะซ่อนกระดูกทุกอย่าง แต่ว่าเราอยากสามารถเลือกกระดูกได้โดยการใช้ selection handle สังเกตนะครับ ก่อนที่อาจารย์จะทำถ้าอาจารย์ซ่อนกระดูกไปจะไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเค ทีนี้เราต้องการสร้าง selection handle ไปก่อนตอนสิ่งแรกคือเลือก pelvis จะสร้างตัวไหนบ้างเลือกที่ pelvis นะฮะ เลือก spine shift คลิก spine shift ค้างคลิก spine หนึ่งนะฮะ shift ค้างเลือก neck โอเค ตัวนี้พอ หลังจากนั้นอาจารย์ไปที่ display transform display นะครับผม selection handle ปุ๊บ นักศึกษาสังเกตเห็นปุ๊บโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะนิดหนึ่ง ถ้าอาจารย์ปิดตัวกระดูกตอนนี้นะครับ เราจะเห็นพวกบวกบวกเหล่านี้อยู่นะครับผม นั่นคือ selection handle สังเกตดูว่าจริงๆคือตำแหน่งเดียวกันกับตัวกระดูกเลย เห็นไหมฮะตำแหน่งเดียวกันเลย มันคือตัวเดียวกันนั่นแหละ อาจารย์จะเลื่อนตัวนี้ออกมา แต่ถ้าอาจารย์เลือกแล้วขยับเลย มันจะเป็นการเลื่อนกระดูกนะฮะ สิ่งที่อาจารย์ต้องการจะทำคืออาจารย์จะเลื่อนแค่เครื่องหมายบวก แต่ไม่อยากจะเลื่อนตัวกระดูกทำได้โดยการไปที่ component นะฮะ component mode นักศึกษาสามารถกด เอฟ แปด ได้หรือจะมาคลิกที่ตัว select by component ข้างบนก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ตัว masking ที่ต้องการให้เลือกก็คือตัวนะ selection handle หลังจากกดปุ๊บนักศึกษาก็เลือกเลยเหล่านี้ มันเลือกได้ทีละอันหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ เราขยับได้ทีเดียวเลยไหมเออได้ โอเค ขยับเขามานอกตัว เพื่อที่ว่าเราจะได้เลือกง่ายๆ อ่า โอเค ไหนลองเอากระดูกมาดูซิ เห็นไหมครับ กระดูกอยู่ที่เดิม แต่เราเลือกตัวนี้ มันจะเป็นการเลือกกระดูกไปละนะ ถ้าอาจารย์หมุนปุ๊บอ๋อขอโทษครับ เราอยู่ component mode อยู่ ต้องออกก่อนเป็น object mode นะถ้าจะเลือกตัวนี้นะตัวกระดูกโดนขยับ แล้วก็จุดหมุนอยู่นี้แทนนะ นี่คือ selection handle ต่อมาอาจารย์ต้องการจะ create neck control นะครับ neck control ของตัวนี้อาจารย์สร้างจาก curve นะครับผม อาจารย์ไปที่ create นะฮะ nerve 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 circle ขยับมาไกลจะเห็นชัดรูปร่างเป็นยังไง เอาให้ใหญ่ไว้ก่อนว่าทีนะฮะเสร็จแล้วตัวนี้อาจารย์จะตั้งชื่อเขาว่านะ neck control enter อาจารย์ snap เข้ากับ neck หนึ่ง ซึ่งก็คือ pelvic spine spine หนึ่ง neck neck หนึ่งเอาตัวบนอ่ะ ตัวนี้จะ control ตัว neck ตรงนี้นะครับผม อาจารย์สร้างรูปร่างให้น่าสนใจโดยการเปลี่ยนเขาซะ เห็นไหมว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยเขาอยู่ตรงตรงที่เดียวกับตัว neck นี้เลย หลังจากจะเปลี่ยนเฉดโดยเข้าเข้าไปที่ control vertex อ่ะ control control vertex ครับ แล้วอาจารย์ก็ทำการปรับเข้ามา รูปร่างเหล่านี้นะจ๊ะไม่จำเป็นเลยนะครับทำอย่างก็ได้อาจารย์แค่อยากทำมันดูน่าสนใจมากขึ้นแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย สเกลนิดนึง จริงไม่ต้องทำให้เสียเวลาอ่ะพอละพอละพอละโอเค เสร็จแล้วอาจารย์อ่า edit delete by type history modify freeze transformation เพื่อให้ค่าเป็นศูนย์ไหนลองเปิดตัว object มาสิว่ามันจะรอบๆไหมโอเค อยู่รอบนอกถือ select ได้ โอเค ผ่านไป ได้ใน control นะครับ อาจารย์หลังจากนั้นอาจารย์เลือกที่จะหมดทำการ constraint orient นะครับ กับตัว neck หนึ่งนะฮะ ก่อนแรกอาจารย์เลือกที่ตัว control คือตัวนี้ ต้องการ control อะไรต้องการ control ตัว neck หนึ่งจะไปที่ constraint นะฮะ orient constraint ตอนนี้ถ้าอาจารย์หมุนตัว control curve เขาก็จะหมุนคอตามนะนี่คือทำ neck control โอเค ต่อมาอาจารย์ต้องการทำ eye setup เนี่ย setup ว่าการขยับของลูกตานะครับ สิ่งแรกที่อาจารย์สร้างคือสร้างสิ่งให้เขามอง อาจารย์ใช้การสร้าง locator เข้ามา create locator อาจารย์ snap ตัวนี้เข้ามาที่ head joint นะฮะการกด V ค้าง snap เข้ามาที่ head joint แล้วอาจารย์เลื่อนเข้ามาข้างหน้า ให้ตำแหน่งในการ look at อยู่นี่ เปลี่ยนชื่อเข้าไปว่า look at นี่คือที่ให้กระดูกตามองอยู่เนาะ อีกนิดหนึ่งอ่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ไปที่ freeze transformation ตัวหนังสือตรงนี้ อาจารย์จะเอา parent เข้ากับ master control นะครับ shift select ตัว master control hit P parent เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราขยับตัว master control เข้าไปด้วย เห็นไหมว่าตัว neck ยังไม่ไป เราจะทำเช่นเดียวกัน เลือก neck ครับ แต่ว่าอาจารย์จะเลือกตัว neck control เนี่ยให้ fix กับตัวตรง body แต่เดี๋ยวเราทำทีหลังเดี๋ยว fix ทีหลังทำเรื่องตาก่อนนะโอเค อาจารย์อาจารย์ snap เขากับกับหัว อาจารย์ parent ตัว look at เข้ากับ master control แล้ว หลังนั้นอาจารย์ต้องการที่จะ ทำออกจาก freeze transformation freeze แล้วเช่นเดียวกัน หลังนั้นจะต้องการให้ aim control อ่า aim constraint นะครับผม ลูกตาเข้ากับตัวนี้นะฮะทำได้โดยการนะฮะหนึ่งเลือกที่ตัวที่เราต้องการเขามองเห็นคือ look at สอง shift select ลูกตาจะเลือกด้านซ้ายก่อน ลูกตานะครับผม shift select เนี่ย left eye bone เอ้ left eye joint นะฮะ หลังนั้นอาจารย์ ไปที่ constraint aim มาที่ option box นะฮะ อาจารย์กด reset สิ่งที่อาจารย์ต้องการจะเซตคือ maintain offset นะฮะ หลังจากนั้นอาจารย์กด add ทำเช่นเดียวกันกับตัวนี้นะฮะ เลือก target เลือกตัวใช้มองตาม constraint aim ถ้าจะขยับลูกตาจะขยับตาม ไม่มั่นใจว่าขยับจริงเปล่า เหมือนไม่ขยับนะฮะ ลองเช็คดูองศากัน ตอนนี้ rotation สองตัวนี้เป็นศูนย์เห็นไหมฮะ ถ้าจะขยับ look at เช็ค rotation มีการเปลี่ยนแปลงแสดงว่าลูกตาสองอันเนี้ยเขาขยับตามการขยับของไอ้ตัว locator โอเค reset นี่คือการ set aim constraint ให้กับ setup ตานะ เมื่อทำเสร็จแล้ว อย่างที่นักศึกษาเห็นว่าตัวตัว shoulder เนี่ยมันไม่ตาม เช่น สมมติว่าถ้าอาจารย์เบนคออ่าเบนคอเบนหลัง มันเบนคือโค้งอาจารย์โค้งหลังอาจารย์เลือกที่ handle สองตัวข้างหลัง เห็นไหมแล้วอาจารย์หมุนให้เขาคำนับพัวสังเกตว่าไหล่ไหล่กับคอควรจะตามไปด้วย เราสามารถ fix ได้นะครับ อาจารย์ undo วิธี fix ปัญหานี้ทำได้โดยการหนึ่งนะฮะอาจารย์ต้องการ fix ตัว neck ก่อน จะเลือกที่ neck control หลังจากนั้นอาจารย์กด control G คือ group เข้ามานะหนึ่ง group นะฮะ เปลี่ยนชื่อว่า G R P ย่อมาจาก group underscore neck control enter อ่ะ group neck control อาจารย์งงอ้าวนั่นก็อาจารย์เลือกตัว neck control อยู่ ไม่ใช่ครับ อาจารย์เลือก group ครับ พออาจารย์กด control G ปุ๊บมันการ group ตัวนี้เข้าไปใน group ใหม่ เช็คจาก outliner ดู Windows นะ outliner เห็นว่าอาจารย์เลือก group group neck control ถ้าอาจารย์เปิดมาจะเห็นว่ามี neck control อยู่ข้างในนั้นนะฮะ เลือกตัวนี้ โอเค group neck control นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์ parent เข้ากับ spine หนึ่งนะ คือตัวนี้ shift select spine หนึ่ง กด P หลังจากถ้าอาจารย์ทำการขยับหมุนคำนับเขาเนี่ย เขาก็จะไปด้วย เรามาขยับคอทีหลังได้ โอเค ถูกต้อง ต่อมาทำลักษณะเดียวกันกับตัว shoulder นะครับผม อาจารย์เลือกที่ left shoulder กับ right shoulder เสร็จแล้วอาจารย์ group เหมือนกันครับ control G group group หนึ่งขึ้นจะเปลี่ยนชื่อ G R P underscore นะฮะ shoulder control หลังจากนั้นอาจารย์ก็ parent เข้าเข้า spine หนึ่งเช่นเดียวกัน shift ค้าง กดที่คลิกที่ spine หนึ่ง hit P parent เช็คดูทีเป็นไงบ้าง โอเค ไปคู่สำเร็จแล้ว ขยับ master control ไปหมด ต้องนะ นี่ก็เรียบร้อย หลังจากนี้นักศึกษาก็พร้อมจะ bind skin นะครับผมโอเคครับผม วิดีโอค่อนข้างยาว พยายามทำดูครับ ขอบคุณมากครับผม